สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เสนอ เปิดประเด็นเศรษฐกิจเด่น ถอดรหัสค้นหากลยุทธ์ก้าวสู่ความสำเร็จกับรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย และดรวีรินทิรานาทองบ่อจรัสในแก้เกมเศรษฐกิจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการแก้เกมเศรษฐกิจรายการที่นำเสนอเรื่องราวของเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลก
แก้เกมเศรษฐกิจ
รับมือกับปัจจุบันออกแบบปั้นอนาคตอย่างชาญฉลาด ชี้ทางรุ่งหลบทางร่วง รู้เรื่องเศรษฐกิจพิชิตความสำเร็จอย่างยั่งยืนไปด้วยกันนะคะ และวันนี้เวทีแก้เกมเศรษฐกิจของเราจะไปติดตามเศรษฐกิจโลก ภายหลังจากการประชุม เอเปก สองพันยี่สิบห้า ที่เกาหลีใต้ค่ะ โดยเฉพาะช็อตสำคัญที่คนทั่วโลกจับตาดูอยู่นั่นก็คือตอนที่ประธานาธิบดีทรัมป์กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเจอกันค่ะ
ครับ ครับ ต้องบอกว่าการเจอกันเนี่ยไม่เท่าไหร่ครับ เพราะว่าเจอกันเนี่ยยังไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่สหรัฐกับจีนเองยังเจรจากันไม่สำเร็จเด็ดขาดและยังไม่รู้เรื่องเป็นอย่างไร
ค่ะ
แต่มันสำคัญที่ช็อตเด็ดคือตอนเขายืนถ่ายรูปคู่กัน
ค่ะ
ภาษากายของทั้งสองคนเนี่ยยังมีท่าทีของการที่ระมัดระวังโดยเฉพาะยิ่งจีนนะครับ ถ้าดูภาพข่าวของต่างประเทศเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยออกมาเนี่ยยังมีท่าทีของการระมัดระวังแต่ยิ้ม
ค่ะ
อมยิ้ม แต่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยโอ้โหออกมาชัดเจนเลยครับบอกว่าเขาประชุมกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยผลออกมาเกินคาด และบอกเลยว่าถ้าให้คะแนนเต็มสิบทราบไหมครับประธานาธิบดีทรัมป์ให้คะแนนเท่าไหร่จากการเจรจา
เท่าไหร่คะ
สิบสองฮะ
โอ้โห เกินเกินกว่าที่
เกินสิบแน่นอนว่าคือผลเนี่ยดีเกินคาดนะครับแล้วก็ทำให้ทั้งโลกเนี่ยคลายความกังวลเพราะว่าสหรัฐกับจีนดูเหมือนกับว่าเหมือนกับคุยกันแล้วรู้เรื่องและจะยืดสัญญาณของการที่จะต้องทะเลาะเบาะแว้งหรือสงครามการค้าอย่างน้อยเนี่ยออกไปได้ประมาณหนึ่งปี
ค่ะ
แต่ที่สำคัญกว่านั้นทราบไหมครับคืออะไร
บทบาทของนายกรัฐมนตรีไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะ
โอ้โหเขา
ถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างสวยงาม
ตอนท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินเนี่ยแถลงข่าวบอกว่าท่านก็อ้างคำของรัฐมนตรีต่างประเทศเลยนะครับของไทยนะฮะท่านศรีศักดิ์บอกว่าท่านนายกครับเรากลับมาอยู่บนจอเรดาร์ของโลกแล้วก็หมายว่าไทยเนี่ยมีบทบาทที่โดดเด่นหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินเนี่ยได้ไปเป็นผู้นำ
ค่ะ อืม
ยี่สิบเอ็ด เศรษฐกิจนะครับเข้าไปประชุมใน เอเปก สองพันยี่สิบห้า ที่เกาหลีใต้ปรากฏว่าไทยทำได้โดดเด่นและช็อตหลายช็อตเลยนะ
ค่ะ
โอ้โหทั้งทรัมป์ทั้งสีประธานาธิบดีทรัมป์ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยท่านนายกเขาเรียกว่าคุยกันอย่างชื่นมื่นกับทุกคน
ค่ะ
ก็ถือว่าเวทีเอเปกนั้นเปลี่ยนมุมมองของคนที่มองเศรษฐกิจโลกว่าจะไปสู่ภาวะสงครามการค้าหนักหน่วงหรือ สงครามการค้าที่ยังคงมีอยู่แต่กลับกลายว่าบรรยากาศดูชื่นมื่นขึ้นและคลายตัวขึ้นจะมีผลต่อเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยอย่างไรเนี่ยเราต้องเจาะกันในวันนี้แหละครับ
แน่นอนค่ะ บนเวทีแก้เกมเศรษฐกิจนะคะ เราจะมาเปิดประเด็นข่าวเด่นเศรษฐกิจถอดรหัสแล้วก็เคาะกลยุทธ์ไปด้วยกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเราจะไปดูสาระสำคัญจากเวทีการประชุม เอเปก สองพันยี่สิบห้า กันก่อนนะคะ ว่ามีคอนเซปต์แนวคิดออกมาอย่างไร และการเจรจาของ ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจนั้น เขามุ่งเน้นอะไรเป็นพิเศษนะคะไปดูกันเลยค่ะหัวใจหลักสำคัญของการประชุม
ครับ
เอเปก สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้ มุ่งเน้น สาม ด้านสำคัญ นั่นคือความเชื่อมโยง นวัตกรรม และความมั่งคั่ง นอกจากนี้มีการผลักดันการค้าการลงทุนทางด้านเศรษฐกิจ และความร่วมมือด้าน เอ ไอ รวมถึงเรื่องของการเชื่อมโยงและโครงสร้างพื้นฐาน รับมือกับความท้าทายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเกี่ยวกับเศรษฐกิจของโลกด้วยค่ะ ส่วนบทบาทของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีของไทยได้กล่าวสุนทรพจน์แถลงจุดยืนของไทยในการประชุม เอเปก สองพันยี่สิบห้า ทั้งในเวทีผู้นำและ ซี อี โอ Summit ด้วย โดยมีเนื้อหาสำคัญก็คือไทยอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจรายได้สูง ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม และเป็นตัวเชื่อมในภูมิภาคนะคะ รวมถึงมุ่งสร้างรากฐานที่มั่งคั่งสำหรับอนาคต มีการเสนอยุทธศาสตร์ สาม ข้อสำคัญ นั่นคือการสร้างสะพานเชื่อมเศรษฐกิจ ผ่านโครงการ Land Bridge เชื่อมมหาสมุทรอินเดียแปซิฟิก ส่งเสริมการค้าและห่วงโซ่อุปทาน รวมถึงบทบาทช่วงโควิด ในการอำนวยความสะดวกโลจิสติกส์ภูมิภาค ลงทุนในอุตสาหกรรมแห่งอนาคตอย่างเช่นรถยนต์ไฟฟ้าเซมิคอนดักเตอร์ ไบโอเทคโนโลยี ปัญญาประดิษฐ์ รวมถึง เอส เอ็ม อี Reboot and Go Digital ส่งเสริมการเติบโตอย่างยั่งยืน สนับสนุนการลงทุน อี เอส จี สิ่งแวดล้อมพลังงานสะอาด ผลักดันตลาดทุนที่รับผิดชอบ และตั้งเป้าคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์หรือว่า Net Zero ภายในปี สองพันหกสิบห้า ด้วยค่ะ นี่คือข้อสรุปเด่นๆ ทั้งเวทีโลกและในส่วนของผู้นำไทยของเราด้วยนะคะ
ครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าภาพตรงจุดนี้เองเนี่ยเป็นภาพของการที่ การประชุมสุดยอดผู้นำเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก ยี่สิบเอ็ด เศรษฐกิจนั้นมีบทบาทแน่นอนในการที่จะเคลื่อนเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยครับเพราะว่าบรรยากาศที่ออกมาครับอาจารย์ปอดูเหมือนกับว่าเป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นถ้าเรามาดูเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีหญิงของญี่ปุ่นคนแรกในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเนี่ยได้เดินทางมาร่วมงานด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
และท่านเองก็มีความชื่นมื่นกับประธานาธิบดีทรัมป์ขณะเดียวกันเองนะครับฝากฝั่งของเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นก็ผูกกันอย่างชื่นมื่นเหมือนกันที่จะร่วมมือกันในการประสานงานในอนาคตและบทสรุปของ เอเปก ที่อาจารย์ปอได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยชัดเจนว่า เอเปก จะวิ่งเข้าสู่การเป็นการตกลงทางเขตการค้าเสรีในระยะยาวได้และสนับสนุนที่สำคัญมากเราต้องจับตามองนะครับ เอ ไอ เขาบอกว่าจะเริ่มต้นนำ เอ ไอ เข้ามาพัฒนาเศรษฐกิจในทุกมิติอืม
ค่ะ และทั้งหมดนี้จึงเป็นที่มาของเปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้ค่ะ
ช่วงเปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
เปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับเราจะพูดเรื่อง เอเปก สองพันยี่สิบห้า ว่าผลจากการประชุม เอเปก สองพันยี่สิบห้า นั้นเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยนั้นจะเคลื่อนตัวไปทางไหน เราย้อนกลับมาในจุดแรกก่อนก่อนที่จะเข้าสู่การประชุมนะครับทบทวนกันเล็กน้อยก็คือว่าโลกใบนี้เต็มไปด้วยสงครามอยู่สองเรื่องนั่นคือเรื่องของสงครามจริงๆที่ยังมีปัญหาอยู่ที่สงครามรัสเซียกับยูเครนซึ่งตอนนี้ไม่ได้มีปัญหารุนแรงขึ้นและก็ราคาน้ำมันนั้นยังนิ่งๆอยู่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนั่นคือสถานการณ์ก่อนที่จะมีการประชุม เอเปก สองพันยี่สิบห้า นะครับแต่อีกสถานการณ์หนึ่งก็คือสงครามการค้าซึ่งก็มีจุดเริ่มต้นที่บอกว่าจีนนั้นบอกจะมีการควบคุมการส่งออกแร่หายาก และอาจจะไม่ส่งแร่หายากไปยังสหรัฐอเมริกาซึ่งสหรัฐอเมริกาใช้แร่หายากมากและจะมีผลกระทบกระเทือนต่ออุตสาหกรรมของอเมริกาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าจีนไม่ส่งแร่หายาก จึงเป็นที่มาที่ทำให้สหรัฐเองตอบโต้ว่าจะขึ้นกำแพงภาษีกับจีนบวกไปอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญก็คือสหรัฐอเมริกาก็เข้าไปหาพันธมิตรต่างๆและก็ขอทำ เอ็ม โอ ยู กับประเทศต่างๆในการรวบรวมแร่หายากให้อเมริกาซึ่งในนั้นรวมถึงประเทศไทยด้วยที่ไทยเซ็น เอ็ม โอ ยู กับอเมริกา แน่นอนครับว่าทุกคนจับจ้องมองอยู่ว่า เอเปก นั้นประธานาธิบดีทรัมป์กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะคุยกันหรือไม่และคุยออกมาจะคลี่คลายหรือไม่ซึ่งบรรยากาศคลี่คลายนะครับและผลออกมาคือสหรัฐอเมริกานั้นบอกว่าจะเก็บภาษีกับจีนนั้นลดลงจาก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้บรรยากาศของสงครามการค้าที่สหรัฐเข้าไปตอบโต้กับจีนจะลดความรุนแรงลงและที่สำคัญจีนบอกว่าจะส่งแร่หายากแร่เอิร์ธให้สหรัฐเป็นเวลาอย่างน้อยอีกหนึ่งปีแล้วค่อยคุยกันใหม่บรรยากาศผ่อนคลายเหล่านี้ทำให้บรรยากาศเศรษฐกิจโลกในอนาคตในปีหน้าน่าจะไปในมิติที่สดใสขึ้นแต่จะเป็นอย่างไรมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวต้องมานั่งดูกันในช่วงของถอดรหัสครับ
ใช่ค่ะ เราจะพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาเราจะไปเจาะลึกเลยค่ะว่า นับจากนี้ไปภายหลังเวทีประชุม เอเปก สองพันยี่สิบห้า เศรษฐกิจโลกจะขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด รวมถึงโอกาสของประเทศไทยบนเวทีโลกอีกด้วย เดี๋ยวกลับมาในช่วงถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจค่ะ
สักครู่ครับ
กลับเข้าสู่แก้เกมเศรษฐกิจค่ะ ช่วงที่แล้วมีการเปิดประเด็นข่าวเด่นเศรษฐกิจจากเวทีประชุม เอเปก สองพันยี่สิบห้า ไปนะคะ เราให้ความสำคัญมากๆกับช็อตของประธานาธิบดีทรัมป์กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เพื่อถือว่าเป็นการพบเจอกันเจรจาทางธุรกิจ
ใช่ครับ
ลดความตึงเครียดและคลี่คลายสถานการณ์เศรษฐกิจโลกในขณะนี้ด้วยค่ะ แต่ตอนนี้อาจารย์จะมาลงลึกในรายละเอียดนะคะให้เราเห็นถึงภาพรวมการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลกนับจากนี้เป็นต้นไป
ครับ
และโอกาสการแข่งขันของประเทศไทยบนเวทีเศรษฐกิจโลกด้วยค่ะ อาจารย์พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
ไปกันเลยค่ะกับช่วงของถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจค่ะ
ช่วงถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับจะมาดูกันครับว่าหลังจากการประชุม เอเปก สองพันยี่สิบห้า แล้วเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยในปีหน้าจะมีบรรยากาศเป็นอย่างไรหลังจากที่เราได้รับทราบแล้วนะครับว่าสงครามการค้าไม่ได้หนักหน่วงเพราะว่าประเทศจีนกับประเทศสหรัฐอเมริกานั้นตกลงกันได้เดิมทีเดียวคนก็กลัวว่าจีนจะถูกกำแพงภาษีตอบโต้อย่างรุนแรงจากสหรัฐอเมริกาตอนแรกประธานาธิบดีทรัมป์จะขึ้นภาษีบวกไปอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็มีข่าวว่าอาจจะขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์จากเดิมที่ตอนนี้จีนเสียภาษีอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจีนส่งสินค้าไปยังสหรัฐอเมริกา
อันนั้นคืออดีตที่ผ่านมา
ในอดีตที่ผ่านมา
แต่พอล่าสุด
แต่พอควันหลงล่าสุดออกมาหลายคนยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นเพราะว่าชื่นมื่นกันแล้วสหรัฐจะเก็บภาษีจากจีนนะครับเพิ่มขึ้นบวก
ค่ะ ค่ะ
สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับกับจีนที่ผ่อนคลายเรื่อง rare earth วันนี้จะถอดรหัสสองเรื่องครับ
ค่ะ
เรื่องที่หนึ่งแนวโน้มเศรษฐกิจโลกจะเป็นอย่างไรหลังการประชุมเอเปกและเรื่องที่สองเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรในหลังประชุมเอเปกครับ
ค่ะ เริ่มกันเลยกับรหัสแรก
ครับ
รหัสที่หนึ่งค่ะ เศรษฐกิจโลกนับจากนี้
เริ่มต้นตรงนี้ก็คือว่าหลังจากที่สหรัฐอเมริกานะครับคุยกับจีนเรียบร้อยเนี่ยบรรยากาศดูน่าจะชื่นมื่นขึ้นอย่างแน่นอนเพราะว่าสงครามการค้านั้นไม่ได้หนักหน่วงรุนแรงเพราะตอนนี้ทุกคนเหลือไว้ที่จีนนั่นแหละเหตุผลทำไมต้องเหลือไว้ที่จีนเพราะว่าถ้าจีนเนี่ยมีปัญหากับสหรัฐสหรัฐจะรวบบัญชีทั้งหมดเลยแล้วก็เล่นงานจีน
ค่ะ
แต่ถ้าจีนกับสหรัฐคุยกันได้เพราะจีนนั้นส่ง rare earth และหายากเข้าไปที่สหรัฐได้ง่ายขึ้นหนึ่งปี
ค่ะ
มันหมายความว่าหนึ่งปีเนี่ยจีนยึด rare earth เป็นตัวประกันก่อน
อืม
ถ้าสหรัฐปฏิบัติกับจีนดี
ค่ะ
และจีนเห็นว่าสหรัฐปฏิบัติต่อเขาดีเขาก็จะส่ง rare earth ไปมากขึ้นเรื่อยๆให้สหรัฐหรือว่าต่อเนื่องไปเรื่อยนะครับเพราะว่า rare earth หรือแร่หายากเนี่ยใช้ในอุตสาหกรรมโทรศัพท์มือถือเซมิคอนดักเตอร์ใช้อย่างมากมายและจีนเป็นผู้ผลิตรายใหญ่มีนะครับปริมาณของแร่หายากเนี่ยมากที่สุดในโลก
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นพอจีนสร้างหลักประกันหนึ่งปีสหรัฐก็ต้องชื่นมื่นกับจีน ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยยิ้มกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
ค่ะ
แล้วก็ลดภาษีให้ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
แต่อาจารย์บอกว่าทั้งคู่ยังมีชั้นเชิงต่อกันอยู่นะคะ
ก็ต้องมีอยู่เพราะว่าการที่จีนกักไว้หนึ่งปีเนี่ยสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยนะครับเขาลดภาษีให้จีนก็จริงแต่ในวันเดียวกันเนี่ยหลังจากที่ประชุมเอเปกเสร็จเนี่ยภาพข่าวเนี่ยยังมีภาพข่าวที่คนสำคัญในรัฐบาลสหรัฐยังพูดอยู่เลยนะบอกว่า
ค่ะ
บรรดาอาเซียนจ๋าจีนเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องทะเลจีนใต้กับประเทศอื่นนะจ๊ะ
ค่ะ
เราควรจะ ร่วมมือกันในการไม่ให้จีนมีอิทธิพลต่างๆอย่างมากมาย
อืม
คือมันมีทั้งแบบเขาเรียกว่าตบจูบอ่ะ
ลูกล่อลูกชน
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นจีนเองกับสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็ยังมีอาการของการคุมเชิงแต่ว่าบรรยากาศที่ผ่อนคลายเนี่ยทำให้ภาพของเศรษฐกิจโลกเนี่ย
ค่ะ
ถูกมองในเชิงบวกมากขึ้น
อยากให้อาจารย์ถอดรหัสในเรื่องนี้ อยากจะให้ลงลึกในรายละเอียดมากขึ้นในส่วนที่เป็นการชี้เห็นชัดเจนค่ะว่าทั้งคู่พอหวานชื่นกันแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วทิศทางจะส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจโดยภาพรวมเนี่ยแบบไหนอย่างไร
ครับ ครับ จุดแรกก่อนนะครับคือการที่สหรัฐกับจีนเนี่ย สามารถได้ข้อสรุปในเชิงบวกแล้วเนี่ย ทำให้หนึ่งเศรษฐกิจจีนเนี่ยนะครับจะ เติบโตได้อย่างดีกว่าที่ถูกสงครามการค้าแน่นอนเพราะว่าจีนเองเนี่ยส่งสินค้าหลักไปที่สหรัฐอเมริกา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถูกตั้งกำแพงภาษีสูงเนี่ยเศรษฐกิจจีนเองก็จะมีปัญหาเพราะว่าเมื่อการส่งออกของจีนไปยังสหรัฐน้อยลงเนี่ยสินค้าจีนเนี่ยจะล้นตลาดอยู่ในประเทศและเขาก็ต้องมาทุ่มตลาดหรือส่งไปขายราคาถูกไปยังประเทศอื่นๆประเทศอื่นก็เดือดร้อนด้วยและเศรษฐกิจจีนจะย่อลงนะครับเพราะปีนี้เนี่ยนะครับเศรษฐกิจจีนเองเนี่ยถูกคาดว่าน่าจะโตประมาณ
ค่ะ
สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเอง ลดภาษีจากกับจีนเนี่ยจากหนึ่งร้อย สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ถ้าจีนถูกภาษีอีก
ค่ะ
สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ มีภาษีสูงเกินไป
อืม
ทำให้เศรษฐกิจจีนโตได้ สี่จุดแปด ตามคาดการณ์ของ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ
ค่ะ
เพราะพอจีนโตได้ สี่จุดแปด ปีหน้าจีนเจอภาษีไม่สูงอีก ไอ เอ็ม เอฟ มองว่าเศรษฐกิจจีนน่าจะโต สี่เปอร์เซ็นต์ และอาจจะโตเกินไปเล็กน้อยก็ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆดังนั้นเนี่ยเศรษฐกิจจีนจะเติบโตได้ดี
ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยต้องขยายไปถึงเรื่องของภาษีสวมสิทธิ์ด้วยนะคะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยเขามีปัญหากับจีนเขาก็จะมาไล่บี้ขึ้นภาษีกับจีนสูงและจะไปบอกประเทศอื่นๆว่าผมจะเก็บภาษีสวมสิทธิ์คุณนะมากในอัตราที่สูงถ้าคุณนำเข้าสินค้าจากจีนมาผลิต
ค่ะ อืม
แต่ตอนนี้พอเขาชื่นมื่นกับจีนเนี่ยไอ้ transshipment tariff เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ ตึงเครียดมากนัก
ค่ะ
นะครับเขาอาจจะผ่อนคลายกับจีนหน่อยอาจจะใช้วัตถุดิบจากจีนได้ส่วนหนึ่งและภาษีสวมสิทธิ์อาจจะไม่ได้ถูกเก็บอย่างง่ายดายนัก
ค่ะ
เพราะนั้นประเทศหนึ่งก็จะดีขึ้นอันนี้คือรหัสที่หนึ่ง
ต่อด้วยรหัสที่สอง ประเทศไทยของเราจะได้โอกาสและได้รับประโยชน์อย่างไรจากการประชุมในครั้งนี้ค่ะ
คือโอกาสที่เราได้เนี่ยพอเศรษฐกิจโลกเนี่ยที่ดีขึ้นนะครับผมคิดว่าอันนี้ชัดเจนละเราก็น่าจะส่งออกไปยังสหรัฐได้คงเส้นคงวานะครับแล้วก็ท้ายสุดเราก็สามารถส่งออกไปจีนได้เราสามารถชื่นมื่นได้ทั้งกับสหรัฐและจีนนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นบรรยากาศของทั้งโลกที่ผ่อนคลายเมื่อทั้งโลกผ่อนคลายเศรษฐกิจโลกเติบโตได้ดีเนี่ยเราส่งออกไปยังประเทศต่างๆในโลกใบนี้ได้ง่ายขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และก็เราก็จะมีนักท่องเที่ยวจากต่างชาติ จากทุกประเทศเข้ามาที่ประเทศไทยถ้าบรรยากาศเศรษฐกิจโลกในปีหน้านะครับที่ ไอ เอ็ม เอฟ มองว่าเศรษฐกิจโลกจะขยายตัวในอัตราประมาณ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่ากับปีนี้ แต่ก่อนหน้านี้ในเดือนเมษายนที่ ไอ เอ็ม เอฟ ประเมินเนี่ยก่อนที่สงครามการค้านะครับจะถูกผ่อนคลายลงเพราะตอนนั้นยังหนักหน่วงเนี่ย ไอ เอ็ม เอฟ มองว่าจีนโตไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้และปีหน้าและเศรษฐกิจสหรัฐเองก็โตไม่ถึง
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้และปีหน้าและเศรษฐกิจโลกก็จะโตเพียงแค่ สองจุดสาม สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้และปีหน้าดังนั้นบรรยากาศที่ผ่อนคลายเนี่ย ไอ เอ็ม เอฟ คาดว่าปีหน้าเศรษฐกิจโลกจะโต สองจุดหก
ค่ะ
เศรษฐกิจสหรัฐจะโตเกิน สอง เศรษฐกิจจีนโต สี่เปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่าได้มันทำให้บรรยากาศที่ผ่อนคลายเศรษฐกิจไทยจะดีขึ้นแต่ที่สำคัญมากกว่า เราได้สองช็อต
ค่ะ
ช็อตที่หนึ่งพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้คือไทยไปอยู่บนเวทีโลกฉายภาพรัศมีออร่าเปล่งปลั่งอยู่บนกระแสความสนใจของโลกอยู่บนเรดาร์ของโลก
ค่ะ
นั่นหมายความว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยกลับมาเป็นที่น่าสนใจที่ทั้งโลกอยากจะกลับมาลงทุนอยากจะเห็นประเทศไทยเนี่ยได้เป็นพันธมิตรทางเศรษฐกิจควบคู่ไปกับประเทศของเขา
ค่ะ
ต่างชาติอาจมาลงทุนในไทยเพราะนายกอนุทินเนี่ยนะครับท่านนายกเนี่ยได้ไปฉายภาพว่าไทยจะทำอะไรไทยจะกลับมาโดดเด่นยังไงอันนี้ผมว่าประโยชน์ที่หนึ่งที่เราจะได้นะครับและก็มีการเจรจาการค้าว่าจะนำเข้าสินค้ากันมากขึ้นนะครับและส่งเสริมให้มีการท่องเที่ยวระหว่างกันระหว่างไทยกับประเทศอื่นๆในเอเปก
ค่ะ ค่ะ
แต่สำคัญกว่านั้นเป็นเขาเรียกประโยคทองเลย
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีไทยพูดกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงบอกว่าไทยจ๋าอันนี้ผมตัดเป็นคำพูดของตัวเองนะ
ค่ะ
ไทยจ๋าอย่าเปิดคาสิโนนะ
โอ้โห ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนี่ถึงกับเอ่ยปากชม
ครับ ครับ ใช่ครับ
นายกรัฐมนตรีไทย
ก็ดีนะที่ไทยไม่เปิดคาสิโนท่านนายกอนุทินยืนยันนะครับว่าว่าว่าเราไม่เปิดจีนก็บอกว่าดีละแล้วก็ก็จะทำให้คนจีนเนี่ยมาเที่ยวเมืองไทยได้ง่ายขึ้นและเหมือนกับเป็นคำในๆว่าเดี๋ยวท่านสนับสนุนให้คนจีนมาเที่ยวเมืองไทย
ค่ะ ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นความหวังของเศรษฐกิจไทยนะคะถ้าทุกอย่างขับเคลื่อนไปตามที่ผู้นำประเทศไปแสดงจุดยืนร่วมกัน
ใช่ครับ ครับ
จากเวที เอเปก สองพันยี่สิบห้า และทั้งหมดนี้คือการถอดรหัสของอาจารย์ละเอียดยิบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่
ครับ
ช่วงหน้ากลับมาสรุปค่ะ ว่าในขณะที่กำลังปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลก ภายหลังการประชุม เอเปก สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยของเราโดยเฉพาะภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ทุกคนควรจะต้องเตรียมตั้งรับปรับตัวอย่างไร พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาเคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจกันค่ะ
สักครู่ครับ
กลับเข้าสู่แก้เกมเศรษฐกิจค่ะ หลังจากที่เราถอดรหัสไปเรียบร้อย เกี่ยวกับผลที่ตามมาหลังจากที่ประชุม เอเปก สองพันยี่สิบห้า ผ่านพ้นไป เป็นในเชิงบวกนะคะ เท่าที่ฟังอาจารย์ถอดรหัสนะคะ
ครับ
เป็นในเชิงบวกสำหรับเศรษฐกิจโลก และเป็นโอกาสของประเทศไทยของเราด้วยค่ะ แต่ตอนนี้ระหว่างที่เราจะปรับตัวเข้าสู่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สองพันยี่สิบหก นะคะ ภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน จะต้องมีกลยุทธ์วิธีการอย่างไร ได้เวลาอาจารย์จะมาสรุปแล้ว พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
ไปกันเลยค่ะกับช่วงเคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจค่ะ
ช่วงข้อกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย โรงพยาบาลผิวหนังอโศก
ขอกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับก็คงจะต้องมารับกับสถานการณ์ในเชิงบวก จากการประชุมเอเปก ที่จะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจโลก และน่าจะส่งผลบวกกับเศรษฐกิจไทยนะครับซึ่งตรงจุดนี้เราจะไม่นับปัจจัยเสี่ยงที่เรายังไม่รู้ในอนาคตเข้ามาเกี่ยวพัน ดังนั้นเศรษฐกิจไทยในปีหน้าเนี่ยนะครับถูกคาดการณ์โดย ไอ เอ็ม เอฟ ว่าเศรษฐกิจจะแย่กว่าปีนี้ปีนี้ ไอ เอ็ม เอฟ คาดว่าเศรษฐกิจไทยโต สองเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าคาดว่า หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้หน่วยงานของไทยโดยกระทรวงการคลังก็มองว่าปีนี้เศรษฐกิจไทยอาจจะโต สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และหลายหน่วยงานก็มองว่าปีหน้าเศรษฐกิจไทยอาจจะขยายตัวได้ในระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ซึ่งตรงจุดนี้การปรับตัวที่สำคัญคือจำปอครับ
ค่ะ
หนึ่ง รัฐบาลต้องปรับ สอง เอกชนก็ต้องปรับตาม
ค่ะ
และ สาม คือภาคประชาชนอย่างเราก็ต้องเรียนรู้และปรับตัวตามนะครับ
ค่ะ
เอาจุดแรกก่อนรัฐบาลต้องปรับอะไรณวันนี้สิ่งที่ประเทศไทยประสบความสำเร็จก็คือการที่ไทยไปมีบทบาทบนเวทีโลกมากขึ้นโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด จนผู้นำเศรษฐกิจของทั้งโลกนั้นเห็นภาพและให้เกียรตินายกรัฐมนตรีไทยในการเจรจาพูดคุยมีแนวนโยบายต่างๆเช่นไทยกับจีนก็คุยกันอย่างเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ในการครบรอบ ห้าสิบ ปีเพราะเรากับจีนเป็นเหมือนกับญาติกันนี่คือคำที่ผู้นำทั้งสองประเทศพูดนะครับกับสหรัฐอเมริกานะครับทางสหรัฐอเมริกาประธานาธิบดีสหรัฐเองก็ได้มี ความชื่นมื่นและคุยกับนายกรัฐมนตรีไทยด้วยความเข้าใจและญี่ปุ่นเกาหลีใต้ทุกประเทศเหมือนกันหมดแต่รัฐบาลไทยจึงจำเป็นต้องฉายภาพว่าเศรษฐกิจไทยจะโตขึ้นในอนาคตอย่างไรเพื่อดึงการลงทุนต่างประเทศเข้ามาเศรษฐกิจไทยจะต้องมีความผูกพันและกระชับมิตรกับนานาชาติมากขึ้นซึ่งบทบาทของรัฐบาลไทยนั้นก็จะต้องทำเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะครับการเจรจาการค้าสงครามการค้า Transshipment Tariff ตลอดจนเรื่องของการส่งเสริมการส่งออกการท่องเที่ยวอย่างต้องทำต่อเนื่องเพื่อให้เศรษฐกิจไทยนั้นมีหลักประกันในการเติบโตในปีหน้า
แล้วภาคเอกชนล่ะคะ
ภาคเอกชนนั้นคงทำได้สามเรื่องง่ายๆหนึ่งก็ให้ข้อมูลกับภาครัฐว่าตอนนี้มีผลกระทบอะไรอยากจะเห็นภาพภาครัฐนั้นได้ช่วยเจรจาช่วยขับเคลื่อนอะไร
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยเอกชนก็จะต้องทำการไปประสานพูดคุยกับประเทศต่างๆโดยเฉพาะยิ่งในเอเปกว่าเอ๊ะเราจะเปิดตลาดท่องเที่ยวระหว่างกันยังไงเราจะส่งเสริมการลงทุนระหว่างกันไงส่งสินค้าไปมาอย่างไงอันนี้เอกชนก็ต้องปรับตัวตามนะครับและอันที่สามที่เอกชนต้องทำคือการปรับตัวให้รับกับสถานการณ์ที่เอเปกคุยก็คือเรื่องของ เอ ไอ เพราะตอนนี้ เอเปกกำลังจะเอา เอ ไอ เข้ามาเคลื่อนระบบเศรษฐกิจเพราะนั้นเรื่องเหล่านี้ก็ต้องทำตาม
แสดงว่าในส่วนของภาคเอกชนผู้ประกอบการ ถ้าได้โชว์ศักยภาพในเรื่องของ เอ ไอ ให้นักลงทุนต่างชาติได้เห็นความพร้อมของประเทศเราก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นการปรับตัวรับในเรื่องของธุรกิจ เอ ไอ แอปพลิเคชัน เอ ไอ ตลอดจนเตรียมคนด้าน ไอ ที ให้มากขึ้น
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำทั้งรัฐและเอกชนนะครับ
แล้วภาคประชาชนล่ะคะจะต้องมีการเรียนรู้เกาะติดสถานการณ์เศรษฐกิจโลกอย่างไรบ้าง
ครับ สำหรับภาคประชาชนเนี่ยแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับนานาชาติจะมีมากขึ้น
ค่ะ
ภาคประชาชนก็เตรียมตัวสองเรื่องคือติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับแล้วก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีในเรื่องของการที่จะเป็นการรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศหรือรับนักลงทุนจากต่างประเทศนะครับอันต่อมาที่สำคัญมากๆคือเตรียมตัวเราและลูกหลานของเราให้พร้อมภาษาอังกฤษ ภาษาจีนและภาษาที่สามที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือภาษา ไอ ที ภาษาเทคโนโลยีภาษาคอมพิวเตอร์เป็นสิ่งที่เราจะต้องปรับตัวให้ลูกหลานของเราบุคลากรของเรานั้นได้มีความพร้อมในการรับมิติของการเติบโตของเศรษฐกิจไทยควบคู่ไปกับเวทีนานาชาติครับนี่คือกลไกในการปรับตัวหลังจากที่ที่ประชุมเอเปกเขาบอกว่าเขาจะเชื่อมโยงกันมากขึ้น และเขาจะเน้นสนับสนุน เอ ไอ ให้มีบทบาทบนเศรษฐกิจและธุรกิจของอาเซียนมากขึ้นและนี่คือสิ่งที่จะสร้างความรุ่งเรืองให้กับกลุ่มประเทศสมาชิก ยี่สิบเอ็ด เศรษฐกิจของเอเปกครับ
นี่คือ สาม กลยุทธ์ที่อาจารย์ได้เคาะให้กับเราแล้วนะคะ
ครับ
ขอเติมอีกสักนิดได้ไหมคะ
ได้ครับ
กลยุทธ์ที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้ลูกหลานของเรามีคุณสมบัติครบ
อย่าบอกนะ
คือนอกจากจะภาษาอังกฤษ ภาษาจีนแล้วต้องมีภาษา เอ ไอใช่ไหมคะ
อย่าบอกนะว่าจะต้องไปเรียนที่ใดที่หนึ่ง
ต้องไปเรียนที่ไหนคะ
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ
อันนี้แน่นอนที่สุดนะคะทั้งหมดนี้คือเรื่องราวเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกนำมาฝากท่านผู้ชมแบบนี้เป็นประจำค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้ขอขอบพระคุณสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ ที่ทำให้เราทั้งสองคนและทีมงานคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ได้มาพบกับท่านผู้ชมแบบนี้เป็นประจำนะคะ ทุกวันพฤหัสบดี ห้าทุ่มครึ่งทางช่อง สาม เอช ดี สามสิบสาม ค่ะ และกลับมาพบกันใหม่นะคะในแก้เกมเศรษฐกิจสวัสดีค่ะ
แก้เกมเศรษฐกิจ สวัสดีครับ